โอ้ย โอ้ย <laughs> จะรักแรงว่ะ เออเจ้าอยู่เฉยๆดิ
สวัสดีครับ มาต่อกันครับ มาต่อกัน อี พี สองนะครับผมมาดูครับ มาดูจันเจ้ากันนะ อี พีนี้ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี สุดท้ายนะ จะล้างตัวน้องให้ดูด้วยนะครับ ก็เราจะล้างแค่โคลนออก แล้วทีนี้น้องจะเล่นอีกก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ คือเราขัดผิวเรียบร้อยนะครับ ถึงจะขัดไม่เต็มร้อยก็ช่าง <laughs> เออ นี่นะครับ เอาให้เล่นไปก่อนนะครับ วันนี้ เดี๋ยวสักพักเราก็จะพาน้องอาบน้ำนะครับ อาบก็อาบตรงนี้แหละครับ เราก็จะฉีดน้ำออกนะครับ ลุก ลุกเร็ว ลุกเร็วจ้าเร็ว
ลุกอะไร
โอ้ย โอ้ย ติดพุงครับ ติดพุงลุกไม่ได้แล้ว
บนลุกไม่ได้ปุ๊บลุกเลย
อือหือ อือหือ โอ้โห โอ้โห <laughs> เล่นโคลนประมาณวันเว้นวันเลยนะจันเจ้าเดี๋ยวนี้ เอาแบบสนุกเลย เพราะว่าพี่ดาวไม่อยู่จะได้คลายเครียดนะครับแม่แม่เดี๋ยวน้องคิดถึงพี่ดาวนะครับ
พี่น้องมา
ชุบ ชุบ ชุบ
ดู ไม่มีชุดเปียก
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยเหนื่อยแล้วเหรอ พี่ดาวที่ตักขยะไปตักอือแม่แป้งออกเร็ว ไป ทำหน้าที่ตัวเอง เดินอ้อมๆหน่อย ไม่ตักของแม่แป้งอย่างเดียวก่อน เฮ้ย เฮ้ย <laughs>
เดินไปพูดด้วยเด้อ
นี่นะครับ ตอนนี้น่าจะเลิกเล่นแล้วนะครับ เล่นประมาณนี้ ต่อไปก็จะรออาบน้ำให้น้องนะครับแม่แม่เดี๋ยวให้น้องเล่นอีกแป๊บหนึ่งนะครับ อุ้ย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 บ่อน้ำเขาขุดไว้เองนี่ เอานอนอีกแล้ว เออเอาเอา เอามันตานี่ โอ้โห โอ้ โอ้ย
เต็มจอเลย
อุ้ย อุ้ย ลุกได้ไหมทีนี้ อึ๊บ โอ้โห โอ้โห ลุกไปได้โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย อุ้ย อุ้ย อึ๊บ อุ้ย โอ้โห โอ้บนบน ลุกไม่ได้ พี่ฟางไปช่วยเจ้าหน่อย เจ้าลุกไม่ได้เนี่ยอึ๊บ โอ้โห ได้แล้ว ได้แล้ว นี่นะครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเช็คเสียงยัง เฮ้ย เฮ้ย เอาเอาบนบนอีกเอา เอา เอาต้องย้ายน้องไหมเนี่ยเอาปั๊บปั๊บปั๊บ ยังไม่ได้ทำความสะอาดไม่ย้ายหรอกเอาไว้ที่เดิมนี่แหละ แค่ฉีดน้ำออกเฉยๆ อืมครับ ไว้นั่นก็ได้เออนี่ย้ายมาไว้นี่ อืมนะครับ ไป ฟางถือพี่ปื้มจะย้ายน้อง อาบก่อนดีกว่าวะ ยินเดินไปเอาเชือกขาวผูกคอจันเจ้าอยู่ตรงนี้ นี่เชือกสีขาวนี้ มานั่งถ่ายไปด้วย เนี่ยด้วยต่อดาวทุกคน
มันมาจากไหนวะพี่
ใกล้มีเดียกันรถกูไปเลย ออกไหม
โอ้ย โอ้ยเอ้ย ไอ้อ้วน เจ้าอ้วน
มาขึ้นมาเลย อ่านิ่ง
ขาบขาบสยางแล้ว
อ้าวปะ ลุก
นอนอีกเลย
ลุกขึ้น ไม่ได้อ่ะ
เหมือนเดิม
เดี๋ยวรู้แล้วเปลี่ยนวิธีปีนไปปิดน้ำไหม เอามันนี่นะ
ลุกวะ พี่ปินแล้วแล้วดึงสายยางน้องดึงน้องดึง
เย็น กลับมา เออ เปลี่ยนวิธีครับโอ้ย
โอ้ย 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 <laughs> จะรักทุเรศว่ะ เจ้าอยู่เฉยๆดิ
เอานิ่ง
เจ้า พี่นายเป็นไง ขอเล่นเสร็จก่อนค่อย
ไปเอาเปิดน้ำมาให้พี่ปื้มเร็ว
โอ้ยโอ้ยคนอ้วน
เย็น เดี๋ยวจะถอด
ไปโอ้ย
อ่า เอาหายไปไหนวะ หล่นยังไง
อะไร
โอ้โห
พึ่งหู
หูไฟ
ของแป้ง
โอ้แป้ง
นะ
เดี๋ยวไปเอาให้ ถึงไหมนะน้องไม่ต้องไปหรอก
ไว้นั่นแหละ อ่า เห็นไหมมาเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
เออ โอ้ยจะยังดอก
โอ้ย แม่งมันหลายเด็กอ้วน เด็กอ้วนแรงเยอะ อ้าว ปื้มล่างเอาโต๊ะให้ปื้มพาไปอยู่หม่องไม่อย่างนี้แฉะแล้ว ลุกขึ้น
เอา เอา
ตาลุกขึ้น
โอ้มันถอดได้อะน่ะ
ตาลุก
<laughs>
ลุกขึ้นแล้ว ลุก
จ้าง
ลุกอะไร ลุกขึ้น
<laughs> ลูกว่าเจ้า
อ้าว ลุกขึ้นแล้ว เราต้องใช้วิธีนี้นะครับไม่งั้นล้างน้องไม่ได้นะครับไม่ได้ โอ้โห
โอ
เจ้า
้
เออ
เมืองกดข้อไหม
ลุกขึ้น
อืม
อ่ะปิดปิด
อืม
ล้างเยียตรงไหนมันเปื้อนอ่ะ มันตายข้างในอ่ะ อ่าลุงเจ้า
เนี่ยตรงงวงน้องอ่ะ
พอประมาณนี้แหละ
เอาแล้วไปปิดไป
ปิดไปปิดน้ำนะ
ระวังลื่นไหน
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ย โอ้ยพี่เจ้าโอ้ย
เอา
พี่เจ้าไม่ไอพี่พี่มันดึงมันดึง
ถึงเลย
ดึงเชือกตัวเอง
นิ่ง นิ่ง อืมอืมอืม อ่า
แน่ แต่ขอโอ้พี่ก็ได้ เจ้า เจ้าเจ้าเจ้าเล่นได้แล้วพี่ ไอ้นี่อีก